แป๊บเดียวปะวะ ดีกว่าไปนั่งโง่ๆได้สามสี่ร้อย
วันนี้มาขุด ขุดอะไรคะ
กล้วย
กล้วยอะไรคะ
ตานี
ปลายหวีเหี่ยว
เช็ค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  test ต้องดูก่อน ว่ามันขุดแล้วมันจะมีรากไหมอ้าว ถ้ามันมีรากก็ขุดได้แต่ถ้าเกิดไม่มีรากก็ไม่สามารถขุดได้
สวยมากอ่ะ หน่อเนี้ยลายอ่ะ
ต้นสาม
หน่อที่สามลายสวยจี๊ดจี๊ด
ตอนที่สี่สวย
หน่อที่สี่สวยจี๊ดจี๊ด หน่อที่ห้าเผือก
สวยที่เผือก จี๊ดจี๊ด โอ้โหลึกมาก มีหรือยังครับ ขอดูข้างหลังเลยนะครับ
โห อยู่โคตรลึกอ่ะ อ๋อ อันนี้เราปลูกกล้วยก่อนแล้วค่อยเอาบ่อมาครอบไง รากเลยลงลึกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ด้ามเสียม ถือหัวสร้างภาพเด้อ
รากโคตรเยอะ รากแม่มันนะ รากหนอเดี๋ยวต้องเช็คก่อน
เห็นรากแล้วค่อยซูมดู
มันเป็นต้นแรกของ
ลายสวยมากเลยต้นเนี้ย ปักไว้เป็นสมบัติเฟิร์สดีกว่า อืม โคตรสมบูรณ์อะ ลินว่ามีแล้วว่ะ
มีแล้ว มีรากแล้ว มีแล้วครับ ไปแล้วเนรเทศออกไปอยู่ข้างนอก
เนรเทศ ใช้คำว่าเนรเทศ
ต้องไปอยู่ในประเทศ
บังคับให้หย่านม เอาหนีจากแม่แล้ว รากเยอะมาก
เพราะว่ามันออกลูกมาก็คือติดตัวเลย
อืม
ติดต้นเลยอ่ะมันก็เลยแบบว่า
ติดต้น
เราขุดแบบเราเลี้ยงเองไง ก็ต้อง
เดี๋ยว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  อ่ะ อืม ออกแล้ว ว้าว อ่ะ ขอโชว์หน่อย
เห็นไหม ถึงมันจะมีรากเนาะอ่ารากเยอะหรือไม่เยอะมันอยู่ที่การขุดมากกว่า เห็นไหม นี่
นี่ออกมานี่ออกมาตรงนี้มาถ่ายคู่กับแม่นี่แล้วหนูเก็บภาพไว้
อุ้ย
อุ้ย อะไร นี่ นี่จ้า หน่อกล้วยตานี แบบนี้เรียกลายฟลอริด้าได้ไหม <laughs>
ได้เกือบได้แล้ว
เกือบได้ลายฟลอริด้านะ
ก็ไม่รู้
นี่เนี่ย แต่หน่อเนี้ยอาจจะมีลุ้นลายฟลอริด้านะ ขนาดใบแรกมายังแบบ สวย อ่ะ มาขอถ่ายรูปหน่อยมายืนตรงนี้
อืม
<laughs>
เอา
หล่อมาก
โอเคแค่นี้แหละ
โอเค